สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ มาติดตาม ฟุตบอลนะครับที่ลงทำการแข่งขันกันประจำวันนะครับวันนี้นะครับผมก็เป็นช่วงที่ลีกชั้นนำต่างๆนะครับ เริ่มจะปิดฤดูกาลไปแล้วนะครับ ก็ทำให้ บอลที่เตะกันส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น บอลรายการเล็กๆนะครับบอลลีกล่างๆที่แบบคนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ แต่เอาใจนักเสี่ยงทายเชื่อว่าทุกท่านน่าจะติดตามกันอยู่นะครับ ก็วันนี้มีเรื่องของทีเด็ด จัดมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ อ่ะไปเริ่มที่คู่แรกก่อนละกันนะก็ดูจะเป็นคู่ที่ น่าจะมีคนติดตามเยอะเหมือนกันก็คือฟุตบอลโรมาเนียนะครับก็เป็น ช่วง ท้ายๆซีซั่นแรกก็คือเป็นการแบ่งโซนนะครับในการเตะช่วงโซน championship round นะครับผมก็เป็นการลุ้นแชมป์นะครับ เป็นการพบกันระหว่าง 2 ทีมหัวตารางแล้วก็คือ CFR Cluj แล้วก็สเตลบูคาเรสนะครับผมก็ จ่าฝูงเป็นครูซนะครับ51 แต้มนะครับส่วนอันดับ 2 เป็นเซอัวนะครับอยู่ที่ 45 คะแนนก็ทิ้งกันอยู่ 6 คะแนนนะครับผลงาน ค่อนข้างจะสวนทางกันมากๆนะครับผมก็ ครูซเนี่ยผลงานดีนะครับชนะมา 2 เกมติดแล้วนะครับส่วนสเตอัว ไม่ชนะมา 3 เกมรวดนะครับก็ปัญหาหลักน่าจะเป็นเรื่องของเกมรับซึ่งหลังๆเนี่ย แทบจะเก็บ clean sheet ไม่ได้เลยนะสำหรับทางฝั่งของสเตอัวนะครับก็ดูแล้วว่าวันนี้เนี่ย ทุกอย่างน่าจะเป็นใจกับทางเจ้าถิ่นมากกว่าเพราะว่าเล่นในบ้านด้วยผลงานดีกว่าทรงดีกว่าความมั่นใจดีกว่านะครับ ราคาเปิดมาวันนี้เนี่ยให้ทางฝั่งของครูซนะครับเป็นต่ออยู่ที่ 1.5 ผมมองว่ามันแพงไปเพราะว่าโอเคแหละผลงานแล้วก็เรื่องของภาพรวมเนี่ย ครูซดีกว่าจริงแต่ว่า ชื่อชั้นเนี่ยมันไม่ได้หนีกันมากนักนะคือเป็นทีมใหญ่เหมือนกันของลีกนะครับก็เลยมองว่าวันเนี้ย เจ้าถิ่นมีโอกาสชนะมากกว่าจริงแต่สกอร์น่าจะไม่ขาดนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าวันนี้ให้รองที่เซอัวน่าจะมีลุ้นได้เฮมากกว่าเต็มที่น่าจะแพ้แค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนในคู่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเกมระหว่าง ซอปโลนะครับกับสปอร์ติ้ง คริสตัลนะครับในศึกโคปาลิเบอร์ตาโดเรสนะครับ เกมแรกเจอกันมานะครับผมก็เป็นทางฝั่งของ ซอปโลนะครับที่บุกไปชนะมาแล้ว 3-0 นะครับก็ผลงาน ดีกว่านะก็คือจริงๆต้องบอกว่าเรื่องของชื่อชั้นทีมก็ถือว่าเหนือกว่าเยอะเหมือนกัน นะครับผมก็มองว่าวันนี้นะครับการกลับมาเล่นในบ้านนะครับผมก็คิดว่าเหนือกว่าจริงๆนะครับผมก็ วันนี้น่าจะเล่นแบบจัดเต็มนะเพื่อที่จะต้อนรับ ศึกลีกบราซิลที่ก็จะเปิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้นะก็เลยว่าวันนี้เนี่ย ทุกอย่างเหนือกว่าหมดนะครับก็น่าจะเก็บชัยชนะไปได้เป็นการย้ำแค้นอีกหนึ่งเกมนะครับราคาเปิดมาวันนี้ให้ ซอปโลต่อ 1.5 ดูแล้วก็ยังไงก็ต้องต่อนะครับผม สรุปแล้วนะฮะวันนี้2คู่นะครับก็ให้เลือกมองไปที่ทางฝั่งของ สเตลบูกาเลสนะครับแล้วก็มีซอปาโลนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ